มีหน้าที่หด พวกเขามีหน้าที่ขาย
เขามีหน้าที่ขายแบ่งหน้าที่ชัดเจนเนาะ แบ่งหน้าที่ชัดเจนอยู่นะ
เมื่อวานนี่เอาอ่อนพอดีมูลหมอเขามา
ครูไทยกรมมีหน้าที่รถ
หน้าที่หด
เมียมีหน้าที่ขาย
เรามีหน้าที่ปลูก
แบ่งหน้าที่ชัดเจนอยู่
แต่ว่าสตังค์เขา
ชัดเจน
เอ้าก็เขาเป็นคนขาย
เขาเป็นคนขายเก็บ
ฮะเขาเป็นคนขาย
เงินพร้อม
ไทยกรมไม่ได้ขายเลยเนาะ
เก็บเงินพร้อม
ครับก็พาชมสวนผักสวนครัว ไม่เป็นไร พาชมผักสวนครัวรั้วกินได้อันนี้รั้วกินไม่ได้เป็นรั้วปูน รั้วเหล็กนะครับดูดิกำลังห่อกำลังงามนะครับดูดิ เนี่ย ใช้พื้นที่ไม่เยอะ นะครับบ้านเพื่อน
อันนี้มักกะลีนะคะ
เดี๋ยวไปเนี่ย ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ นะครับไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ แต่ว่ามีกินตลอดทั้งปี ผักนะมีกินตลอดทั้งปีนี่มะเขือ นี่ยังงาม มะเขืองามๆนี่กำลังออกลูกนะครับงามมากกำลังออกลูกกำลังน่ากินนะ ก็เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ที่ มากมาย คือเขาเอาไว้ ไม่ใช่ไม่ได้ขายนะปลูกแค่นี้ อย่าบอกนะว่าไม่ได้ขายได้ขาย นะครับได้ขายนั่น คนที่มีหน้าที่เขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะสองคนผัวเมียเขา แบ่งหน้าที่กันชัดเจน อันนั้นมีหน้าที่รถ
รดน้ำ
คุณผู้ช
ขายเก็บสตังค์
ายมีหน้าที่รดน้ำ ฝ่ายภรรยามีหน้าที่ขายแล้วก็เก็บตังค์ หน้าที่ชัดเจนมาก นะนี่ หอมแบ่ง อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกอะไร ฮะ บรอกโคลี
มอกโคลี่มอกโคลี่
อันนี้ โอ้ยมีอยู่ที่บ้านก็มีอยู่
ที่ไปเจอ อยู่บ้านอยู่ไหนต้นนี้
มีอยู่
นี่อยู่
ไอ้นี่แปมออกมาอยู่มันออกมาเคยบุ้มตื่นมามั้งนะ
เอา
บรอกโคลี โอ้ดอก อันนี้บรอกโคลี อันนั้น คะน้า นู่นไกลๆนู่นนะครับ คะน้า ไม่ใช่ครับป้านะคะน้า นี่นะครับก็ ผักชี ชีฝรั่งบรอกโคลี คะน้า มะเขือ นะครับ ถามว่าแค่นี้ พอกินไหม พอกิน หลังจากพอกินแบ่งปันนี่ไง แบ่งปัน นี่
มะนาวนี่ออกลูกดีจังเลยว่ะ
แบ่งปันพอแบ่งปันเสร็จมันเหลือก็ มีคนมาขอซื้อมีคนมาถามซื้อก็ขาย
ตัวนานๆมันกินด้วยกันที
10 20 30 10 20 30 10 20 30หลายหลายสิบหลายยี่หลาย30เข้าไปมันก็เป็นเงินร้อย นะครับ นี่มองง่ายๆ การอยู่แบบพอเพียง นะครับการอยู่แบบพอเพียง นะครับมันก็ทำให้เราที่จะ อยู่ได้แบบมีความสุขนะครับอยู่ได้แบบมีความสุข นะครับ อยู่บ้าน เรา มะม่วงเขาก็กำลังติด นี่กำลังติดช่อติดดอก มะม่วงอะไรเพื่อน
เกิดก่อนเขาเลยเนี่ยดอกอ่ะ
อันนี้ไอ้น้ำดอกไม้
ไอ้นั่นน้ำดอกไม้พันสีทอง
เนี่ยเพราะว่าดูใบดูก้านนะดอกไม้นะครับ
ปีที่แล้วเนี่ย200 ลูก
อู้ นี่นะครับ ก็กำลังติดช่อ
ไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรเลยนะเนี่ย
รดน้ำไหม
มีแต่รดน้ำอย่างเดียวรด
รดน้ำรดน้ำดอกมันอ่ะ
ครับรดน้ำก่อนเขาออกก่อนเขา
อ๋อ
การทำมะม่วงนอกฤดู
นะครับก็เนี่ย มันก็พออยู่พอกิน
เกษียณไม่มีอะไรทำ
เนี่ยมันก็พออยู่พอกิน นะครับภายใน บ้าน มันก็ทำให้การอยู่อาศัยมีความสุขนะ ก็เอาคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับว่า พื้นที่ อย่าว่าพื้นที่ไม่เยอะ พื้นที่แค่นี้ก็สามารถที่จะปลูกอยู่ปลูกกินได้เหลือกินเหลือใช้ก็เก็บขาย นะครับ สองคนตายาย รดน้ำอยู่ก็เกษียณ นะ ก็เกษียณมีหน้าที่รดน้ำคนยืนข้างก็มีหน้าที่ขายแล้วก็เก็บตังค์ นะครับหน้าที่ชัดเจนนะก็เอาไป ปรับใช้นะครับเอาไปปรับใช้ ในครัวเรือนในครอบครัวนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ